อันข้างไฟนาค พระธาตุพุ่นกับพ่อป้อยนาคขึ้นมาอีกยักเป็นแนวไหน
ครับ
พระเจ้าก็พระธาตุ กวมพญานาค
โอ
พระธาตุพุ่นนะ
้ ธาตุฝุ่นเนาะครับ
อันนี้ผู้หนึ่งแล้วว่า ผู้ซอยเหลือหมดสันนะจะไปซอยเจ้าโลก ยังเฝ้าก้อนเลยวะ พอ70จึงขึ้นมาเลยวะ
สาธุ
พลาเมษาพลภา70เล่าจังสิโฮงขึ้นจักน้อย
สาธุ สาธุ สิได้แปลอีกอยู่บ่ครับ หลวงปู่เพิ่นให้แปลอีกว่าซั่น หลวงปู่ว่าปี70ศาสตร์ลาวเขาสิดีขึ้น ครับ ยอดว่าอันพญาศรีโคตบูรณ์ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะเพิ่นสาบไว้ ครับบ้านนี้เพิ่นสิมันสิเบิดคอเบิดกรรมตอนปี2570ครับผม แล้วก็ พญานาค ตนหนึ่งก็อยู่ใต้ธาตุฝุ่น ครับผมเพิ่นก็สิขึ้นมาปี70คือกันว่าซั่น ครับผม ครับ แล้วก็ด้วยความที่หลวงปู่ในอดีตชาติเคย หลวงปู่ก็เป็นพระนั่นแหละครับอยู่ประเทศลาวในอดีตชาติก็ยังได้เคยร่ำเรียนวิชาจากหลวงปู่สำเร็จรุ่น จนเกิดมาชาตินี้ เอาหลวงปู่จำได้ปะนั่นทีครับผม มันเป็นนิทานเนาะครับผม
ก็เรื่องจริงนะบ่จริงนะ
เป็นนิทาน ครับ เป็นเรื่องจริงแน่ว่าจริงแน่เด้อหลวงปู่ว่าครับผม เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวสิหาว่าเพิ่นอวดอุตรินะครับ ครับผม ลูกเต้ามากราบมื้อนี้เป็นตะเบิดหนี้เบิดสินบ่ครับหลวงปู่เป็นตะลำรวยไปหนาบ่ครับผม หลวงปู่ว่าพ่อไปพ่อมาอยู่ครับผมสาธุ พวกนั้น70พวกนั้นอันพี่น้องผมสิเว้าหนึ่งสู่ฟังสมัยผมยังเป็นเด็กน้อยเป็นวัยรุ่นนี่ก่อนผมสิกลับบ้านเนี่ยผมสิขอหลวงปู่ว่าหลวงปู่ครับอันให้ลูกให้หลานกลับไปร่ำไปรวยอยู่ดีมีแห้งเด้อหลวงปู่สิว่าเออตลอด คำว่าเออนี่ว่าจาซิดคักบัดนี้เฮามาขอหลวงปู่เถอะเนาะ เพิ่นว่าเฮาพ่อไปพ่อมาเฮาจังไหนบูเฮาบ่พอใจจังไดบูบัดนี้ขอเอา หลวงปู่ครับให้ลูกให้หลานสู่ผู้สู่คนนี่ กลับบ้านกลับซองให้ร่ำรวยให้มีความสุขประสบความสำเร็จเด้อครับหลวงปู่ให้ลูกให้หลานไปร่ำไปรวยเด้อครับผมเบิดหนีเบิดสินเด้อครับ
อันเล่าก็ออกเรื่อยดีเล่าไป
โอ้ยเนาะ
นำเอาหลีดิ2785อยู่
โอ้ตายตายตาย ครับผม โอ้ ครับ สาธุครับผม เพิ่นบ่ได้บอกเลขเด้อเพิ่นบอกตลก ครับ บ้านนี้ อันศิลปินเพิ่นสิมาร้องเพลงถวายหลวงปู่ครับผมจากเพลงหนึ่งอันแนะนำตัวแล้วก็ร้องรถ